สวัสดีครับ ผมนุไถมือสองฮะ วันนี้อัปเดตรถกันหน่อย เรียกร้องกันมาเยอะเลยรถไซส์ใหญ่ๆ ใหญ่ทุกคันครับคันนี้สองหกศูนย์หนึ่งเพลาเดียว ยี่หกแรงสามสูบไซส์ใหญ่ คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเพิ่งมาฮะ L สองแปดศูนย์สอง ยี่แปดแรง สี่สูบสองเพลาอันนี้สามสองฮะ L สามสองศูนย์สองเพลาเดียวใบดันสามสิบสองแรงสี่สูบ L สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเพลาสี่สูบคร่าวๆคร่าวๆอัปเดตให้ชมกันก่อน รถยังไม่ได้เก็บงานนะ อันนี้รถเล็กๆฮะตัดหญ้าฮีโน E สองสองสองฮะยี่สิบสองแรงสามสูบเพลาเดียว อ่ะ เดี๋ยวเก็บงงเก็บงานเดี๋ยวอัปเดตรายคันให้ชมฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ท่านใดสนใจรถมือสอง ศูนย์แปดสองสองสามแปดแปดสี่สี่สามครับ นุรถไถมือสองฮะ ก็รถชุดนี้เข้ามาก็ยังไม่ได้เก็บงานนะอันนี้อ่ะเรียบร้อยพร้อมขาย คันนี้ก็เดี๋ยวทำสวิตช์กุญแจนิดนึง ก็พร้อมขายแล้วอีกคันนี้ เหลือล้าง รถอันนี้คันนี้รถดีเลย แห้งๆเดี๋ยวล้าง นิดนึงฮะใจเย็นๆเก็บงานกันไม่ทัน นี่ยี่แปดแรงโฟวิน ยังไม่ได้เก็บงานเหมือนกัน อ่ะศูนย์แปดสองสองสามแปดแปดสี่สี่สามครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ นุรถไถมือสองฮะ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นสำหรับผมวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ